ไม่ได้ซื้อทุกที่อย่างเดียวนะครับ เราซื้อทุกรุ่นนะครับ รุ่นนี้ใครอยากขายบอกเรามาได้เลยครับ BENZ C350e คันนี้นะครับ Avantgarde นะครับ ปี 2017 นะครับ คันนี้เป็นรุ่น Facelift แล้วนะครับ ตัวเบรกเป็นสีฟ้าแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะครับเดี๋ยวที่สำคัญครับ มือเดียวลูกค้าเจ้าของแรกซื้อสดมานะครับ ตัวนี้เชนแล้วนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าเรียบร้อย ประกันชั้นหนึ่งยังเหลือเต็มๆนะครับ สีเนี่ยผมพูดเลยว่า 100%ล้างตั้งครับ เอากลับไปขัดอย่างเดียวเลยครับ คันนี้นี่เลยดูภายในครับ เบาะพี่เขาใช้คนเดียวถ้าไม่ได้ดูไม่ได้ใช้แล้วอีกอย่างหนึ่งนะเข้าศูนย์ทุกระยะไมล์เพียง 85,000นะครับ เข้าศูนย์เปลี่ยนหมดเลยนะครับ เจ้าของขอกระซิบนะครับ เจ้าของเก่าเป็นคุณพี่ผู้หญิง ซึ่งมีอะไรให้ศูนย์เคลียร์ให้หมดเลยกับคันนี้ C350e วันนี้ไม่ได้ตัวกลับไปแล้วครับ เจ้าของรถแจ้งว่าเอาคอนเทนต์นี้ไปเลย ปิดการขายง่ายๆ เร็วมาก 15 นาทีเสร็จ มาถึงไม่ดูไม่ต่อไม่ต่อแม้แต่คำเดียวเลยครับ เห็นสภาพนะคำไหนคำนั้นแล้วกัน แน่นอนครับ Car Butler จะซื้อจะขายคิดถึง Carbutler ครับ